สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่จะเข้ามาดูแลหัวใจคุณค่ะ การดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ เสียง ดังฟังชัดไหมคะ <laughs> จะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยนะคะ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นราศีลัคนาคุณหรือเขาได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรระกา นักษัตรชวด นักษัตรขาล นักษัตรมะเส็ง นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ นักษัตรมะเมีย นักษัตรกุล นักษัตรมะโรง ราศีพิจิก ราศีพฤษภ นักษัตรจอ นักษัตรมะแมนะคะ นักษัตรกระต่าย นักษัตรวอก นักษัตรฉลู มาดูนะคะว่าใครที่จะเข้ามาดูแลหัวใจคุณค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง อาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้นะคะที่อยากจะเข้าไปดูแลหัวใจใครนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ Nine of Swords Two of Cups สี่ไม้ The Moon Death นะคะ มาดูนะคะว่าใครที่อยากจะเข้ามาดูแลหัวใจคุณ พลังงานนะคะอาจจะเป็นพลังงานของคนในอดีตของคุณนะที่เคยจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะในช่วงเวลานี้ แต่เขามีความคิดถึงคุณวิตกกังวลเรื่องราวของคุณนะคะเวลามืดๆค่ำๆเขาก็อาจจะชอบมองดวงจันทร์นะคะแล้วก็คิดถึงคุณได้ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้นะคะเหมือนตอนนี้เขาได้รู้ใจตนเองนะคะว่าคุณเป็นคนที่สำคัญในใจเขา เขาอยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาได้รู้นะคะว่าเขารักคุณนะ เขาอยากจะอยู่เคียงข้างคุณ อยากจะดูแลหัวใจคุณนะ ตามหัวข้อของเรานะคะ อยากจะเป็นคนที่คอย support คุณ ห่วงใยคุณ อยู่เคียงข้างคุณ เขาวาดฝันเลยนะคะว่าอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะ เป็นความมั่นคงระยะยาวนะคะ เป็นสร้างครอบครัว เป็นรากฐานที่มั่นคงระยะยาวเลยนะคะ สี่เหรียญ Strength Judgment The Hierophant 10 ดาบ เขาคนนี้นะคะ คนที่อยากจะเข้ามาดูแลหัวใจคุณนะคะ คุณและเขาก็คือเหมือนตอนนี้เขาเจ็บและเขาก็เสียใจนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงได้นะคะในบางท่าน เขาเชื่อว่าคุณและเขาเจอกันนะคะ เพราะว่าพรหมลิขิตนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เขามีความรู้สึกดีกับคุณนะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่เข้าใจเขา เขาอยากจะอยู่เคียงข้างกับคุณ เขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะ มอบความถูกต้อง ความชัดเจนนะคะ หรือว่าเขามองว่าคุณเป็นคนดีก็ได้นะ ชอบสวดมนต์ไหว้พระนะ ยึดหลักนะสิ่งดีงาม ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ มีจิตใจที่ดีนะคะ แปดถ้วย แปดไม้ เก้าดาบ Queen of Pentacles 10 ไม้ ความรู้สึกของเขานะตอนนี้เขาเครียดนะคิดมากเรื่องราวของคุณอยู่ จากการที่เขาเคยหันหลังจากคุณไปนะคะทำให้เขาคิดมากคิดหนักนะคะเหมือนเขาแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ค่อนข้างมากนะคะในช่วงเวลานี้ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ คุณเป็นสิ่งมีค่าในมือของเขาที่เขาคอยส่องคอยมอง อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะในวันที่คุณและเขามีการเดินหันหลังกันไป หรือว่าแยกย้ายกันไปนะคะ แต่เขาก็เหมือนได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะว่าคุณเป็นคนสำคัญในใจเขา เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารมาหาคุณ อาจจะติดต่อสื่อสารหาคุณแบบเร็ววันด้วยนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร 5 ดาบ King of Wands 3 เหรียญ 1 ไม้ The Moon คุณและเขานะคะมีการทะเลาะกันไม่พูดไม่คุยกันนะคะในอดีตที่ผ่านมา อาจจะไม่เข้าใจกันในเรื่องราวบางเรื่องนะในอดีตที่ผ่านมา เขา คอยส่องคอยมองคุณอยู่ เขาคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะ มีความเป็นผู้นำ เขาคิดถึงคุณนะคะในช่วงเวลามืดๆค่ำๆมองดวงจันทร์แล้วคิดถึงคุณ คุณและเขาอาจจะมีระยะห่างด้านความสัมพันธ์นะคะ อาจจะอยู่ไกลกันได้ หรือว่าไม่ได้ติดต่อกันแล้ว ไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้เขาอยากจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ 3 เหรียญ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ 1 ไม้นะ มี passion มีแรงปรารถนา และมีความมุ่งมั่น มีความหวังนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูไพ่คู่บุญนะคะ อยากจะบอกอะไร พระจันทร์ ร่มเย็นเป็นสุข อภิมหาเศรษฐี กระทันหัน รางวัลชีวิต คุณหรือเขานะอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสัมผัสนะคะ อย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่เชื่อในเกี่ยวกับ ความเชื่อ โหราศาสตร์ต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะชอบมองดวงจันทร์เวลามืดๆค่ำๆด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจะมอบความร่มเย็นเป็นสุข ความสบายใจ นะคะ แล้วก็สามารถแบบ มีความอิ่มใจเมื่ออยู่ใกล้กันนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีนะคะ อภิมหาเศรษฐีมีความ ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ แบบมาปัจจุบันทางด่วนนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลาหลังจากนี้ไปนะคะ จะเป็นเหมือนรางวัลชีวิตนะคะ ที่เหมือนกับคุณจะได้รับรางวัลในสิ่งที่คุณได้ บากบั่นพากเพียรมาในอดีตที่ผ่านมานะคะ ยินดีด้วยนะคะ ดูไพ่เจ้าหญิงนะคะ ประนีประนอม หนุนหลัง คำสาป เซอร์ไพรส์ หรูหรา เหมือนว่าคุณและเขานะคะ อาจจะมีการส่องการมอง เขาอาจจะส่องมองคุณอยู่เสมอนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีนะคะ มีความมั่นคงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีบริวารนะคะ มีชื่อเสียง เป็นฐานะที่มั่นคง เป็นที่รู้จักได้นะคะ เดี๋ยวจะมีการประนีประนอมกันเกิดขึ้นนะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาอาจจะเข้ามาแบบกระทันหันได้นะ มามอบสิ่งดีๆ มามอบความหวังดี ความสุขดีให้กับคุณ ตอนนี้เขากำลังจะรวบรวมความกล้านะคะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คิดริเริ่มหนึ่งไม้ โอบอุ้ม อ่อนไหว Page of Cup ในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกรักคุณนะคะอยากจะดูแลคุณนะคะ The Empress อยากจะดูแล อยากจะใส่ใจเรื่องราวของคุณ คอยส่องคอยมองคุณอยู่เสมอนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะหนึ่งไม้ มีความคิดริเริ่มหรือกำลังวางแผนนะที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขนะแล้วพบกันใหม่สำหรับนี้ สวัสดีค่ะ